สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นชื่อลายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นซาลาเปากูเดทามะหนึ่งชิ้น แล้วก็ medium bun หน้าตลกอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่เหมือนกันค่ะ ก็นี่นะคะชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็น hand spinner แบบมีลายมีไฟนะคะ หนึ่งกล่องแล้วก็จะมีเป็นพวกโมนิโมนินะคะ มีหลายลายมากเลยนะ นี่นะคะ เป็นพวกโมนิโมนิแล้วก็นี้จะเป็นปากกาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบุรีนะคะ ก็จะเป็นเครื่องบินนะคะหนึ่งชิ้น ปังแผ่นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตัวในวันพีซนะ อันนี้เป็นปากกาไฮไลท์นะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะ ชื่อลายนะ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะโมนิโมนินะ นี่นะคะคะลายไปนะ แล้วก็จะมีเป็น ตรงนี้ด้วยนะคะโมนิโมนิเพิ่มอีกนะคะ อีกสี่กล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจากอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะเป็นมินินะคะคะแบบไปนะหนึ่งเซต แล้วก็มีเป็นโมนิโมนินะคะ อีกสามกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ จะมีเป็นจัมโบ้บันหน้าตลกหนึ่งชิ้น ถ้วยกาแฟคิตตี้นะคะ ปังแผ่นนะคะ หน้าตลก แพนเค้กหน้าตลกกับเงินทอน แล้วก็อันนี้จะเป็นโมนิโมนิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นซูชิสีส้มนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ hand spinner นะคะ แบบมีไฟ แล้วก็แบบมีลายมีไฟนะคะ มีลายมีไฟ แล้วก็แบบไม่มีลายไม่มีไฟนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโมนิโมนิ แล้วก็มีเป็นที่สอกดแกนคุมะมงนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะสับปะรดนะมิสเตอร์พายแอปเปิลนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นไฮไลท์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการค่ะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นแพนเค้กกระต่ายนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายหนึ่งชิ้น hand spinner นะคะ แบบมีลายแล้วก็แบบมีลายมีไฟนะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ ก็จะมีเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น โจ๊กเกอร์นะคะ เฟรนช์ฟราย วาฟเฟิลคิตตี้นะคะสองชิ้น แล้วก็มันฝรั่งสีนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีค่ะ ก็จะเป็นไอติมจัมโบ้นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็คิตตี้ใส่แว่นนะคะ ปังปอนคาบิ แล้วก็นี้จะเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้น้องยังไม่ให้อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะ ชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นมินินะคะ หนึ่งแล้วก็โจ๊กเกอร์นะคะ เฟรนช์ฟราย ซาลาเปากูเดทามะนะคะ hand spinner แบบมีลายแล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนคุมะมงนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีค่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะ พวกมินิ พวกโมนิโมนินะคะค่ะแบบไปนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นจัมโบ้ไอติมนะคะ วัวสีชมพู แล้วก็เป็นสมุดโน้ต My Melody ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะ จะมีเป็น English Bread นะคะหนึ่งชิ้น เค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะ ปังเนยสด แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็นี่นะคะจะมีเป็น English Bread นะหนึ่งชิ้นค่ะ Panda Ball ค่ะ ไอติมนะคะ ไอติมจัมโบ้ แล้วก็เป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะ เค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวลีลักคุมะสีชมพู แล้วก็ hand spinner แบบมีลายมีไฟนะคะ โมนิโมนิ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ Hello Kitty เล่มใหญ่นะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะชื่อลายนะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นมะม่วงนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนคาบินะคะ ขนมปังอบค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปังเปี๊ยะนะคะ กีตาร์นะคะสองชิ้นสองสี แล้วก็เต่าจัมโบ้ค่ะ เห็ดปันขาวนะคะ ขนมปังอบโรยงา แล้วก็เป็นซาลาเปากูเดทามะ medium bun แพนด้านะคะ ปังเนยสด วอฟเฟิลคิตตี้นะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นปังหน้าแมวนะคะสองโดนัทคิตตี้มินินะคะ อีกสองชิ้นนะ อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นหัวไชเท้านะคะหนึ่งชิ้น ซูชิสีส้มนะคะ ปังปอนคาบิ เต่าจัมโบ้นะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นกล้วยนะคะ มังคุดสีชมพู mini bun นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแพนด้านะคะ หน้าตลกนะ แล้วก็มีเงินทอนด้านหลังนะคะ ก็มีเป็นปังปอนกุเดทามะมินินะคะ อันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แก้วกาแฟคิตตี้นะคะหนึ่งแล้วก็ครีมพับนะคะ ปังแผ่นหน้าตลกสองชิ้น แครกเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็จะเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายสีชมพูนะหนึ่งค่ะ แมวนะคะ แมวแฮมเบอร์เกอร์นะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นนี่นะคะ สับปะรดนะสองชิ้นนะคะ Mister Pineapple นะ อีกสองชิ้นนะคะนี่นะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองคายนะคะ ก็นี่จะมีเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น ครัวซองจัมโบ้ค่ะ แล้วก็ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ English Bread แล้วก็นี้จะเป็นวัวสีชมพูนะคะ เฟรนช์ฟรายนะ แล้วก็ซูชิสีส้ม นางฟ้านะคะ กีตาร์ ไข่ฟูจิ แล้วก็มีเป็นมันฝรั่งสีนะคะ ก็ของแถมนะคะ จะมีเป็นสมุดโน้ตคิตตี้เล่มใหญ่ แล้วก็ดินสอกดแกนคุมะมงนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบสอง คนมากๆเลยนะคะ